โอเค สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับโค้ชยะ สอนโปรแกรมความคิดพลิกชีวิตบนโลกออนไลน์นะครับ วันนี้จะมาในบทที่ สิบสาม นะครับ บทที่ สิบสาม เป็นเรื่องของ โอ โอ พี อยู่นะครับ ก็คือเป็นเรื่องของอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้โค้ชได้สอนไปแล้ว สิบสอง บทนะครับ ให้ใครที่ยังไม่เรียนก็ให้กลับไปเรียนก่อนนะครับ ถ้ามาบทนี้ก็จะอาจจะมึนนะครับ อาจจะมึนนะ ทีนี้บทที่ สิบสาม เนี่ยมาต่อในเรื่องของ โอ โอ พี เช่นเดิมนะครับ Object Oriented Programming ก็คือในบทนี้จะพูดถึงคุณสมบัติการห่อหุ้มหรือ Encapsulation นะครับ Encapsulation คืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัว Encapsulation คุณสมบัติการห่อหุ้มเนี่ยมันเป็นคุณสมบัติหนึ่งของการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเข้าถึงสมาชิกของคลาสหรือว่าการเข้าถึงข้อมูลนะครับภายในแล้วก็จากภายในแล้วก็ภายนอกนะครับ ซึ่งมันจะมีเรื่องของการ control นะครับ ซึ่งข้อมูลที่เป็นความลับนะครับ หรือว่าข้อมูลที่มีความปลอดภัยนะ จะต้องใช้คุณสมบัตินี้เพื่อให้ง่ายต่อการเขียนโปรแกรม ซึ่งเราจะเรียกตัวที่นะครับใช้ในการห่อหุ้มนี้ว่า access modify นะครับ ตัว access modify เนี่ยจะแบ่งออกเป็น สี่ ตัวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในแต่ละตัวเนี่ยความหมายของมันเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งตัวแรกนะครับตัว public ซึ่งตัว public เนี่ยสามารถที่จะใช้นะครับเข้าถึงได้ด้วยโปรแกรมเดียวกัน แล้วก็จะเข้าถึงได้จากส่วนอื่น ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สามารถเข้าถึงจาก namespace อื่น หรือไฟล์อื่นได้นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างตัว public ก็คือมันจะเป็นตัวข้อมูลสาธารณะนั่นเองนะข้อมูลสาธารณะ ถ้าเรานึกถึงการแชร์ไฟล์นะครับ มันก็เปรียบเสมือนการเป็นไฟล์ที่ถูกแชร์แบบใครก็เอามาใช้ได้นั่นเอง ใครก็มาหยิบใช้ได้ ถ้าเป็นไฟล์ของแผนก Develop กับไฟล์ของแผนกเซลล์หรือไฟล์ของ เอช อาร์ ก็สามารถที่จะเข้าถึงใครเข้าถึงก็ได้นะครับ อันนี้คือความหมายของ Public นะครับ ตัวต่อไปจะเป็นตัว private นะ ตัว private เนี่ยความหมายของมันก็คือเอ่อจะสามารถใช้ได้เฉพาะนะครับตัว class หรือถ้าใช้ในแผนกก็คือใช้ได้เฉพาะในแผนก ไม่สามารถที่จะแชร์ออกไปนอกแผนกได้ ยกตัว ยกเว้นนะ ยกเว้น มีข้อยกเว้นด้วยนะ ยกเว้นคลาสนั้นจะอนุญาตก็คือเป็นการถ้าในทาง programming โอ โอ พี แล้วเราเรียกว่า inherit inherit inheritance นะครับ คือการสืบทอดคุณสมบัติ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเรียนในบทถัดไปนะ แต่วันนี้ให้เราเข้าใจว่าไอตัว private ตัวไหนก็แล้วแต่ที่นำหน้าด้วยตัว private เนี่ย จะสามารถใช้เฉพาะคลาสเดียวกันและคลาสที่สืบทอดไปเท่านั้นนะ ทีนี้มาดูตัวถัดไปนะครับ ตัว protected ตัว protected เนี่ยคือตัวแปรที่สามารถเข้าถึงโดยคลาสเดียวกันนะครับ ตัวคลาสเดียวกันหรือว่า struct เดียวกันเท่านั้นนะ ถ้ามีการสืบทอดคุณสมบัติเนี่ย จะไม่เห็นตัวแปรที่เป็น protected นะครับ จะเห็นในเฉพาะในคลาสเดียวกัน อ่าทีนี้ถ้าเกิดว่าคลาสคลาสนั้นอยู่ภายใต้มันเหมือนคลาสมันซ้อนกันอยู่ ที่จริงตัวนี้จะสามารถเข้าถึงได้นะครับ ก็คืออารมณ์เหมือนคลาสแม่กับคลาสลูกนะครับ ถ้าคลาสลูกสามารถที่จะเข้าถึงตัว protected นี้ได้นะครับ คือลูกมีสิทธิ์ใช้คุณสมบัติของแม่ได้นั่นเอง อันนี้อันนี้พูดแบบอธิบายแบบง่ายๆนะครับ ทีนี้ตัว internal ตัว internal เนี่ยจะเป็นตัวแปรที่สามารถเข้าถึงโปรแกรมเดียวกันเนี่ยเข้าถึงได้ แล้วก็เป็นคลาสที่เป็นคลาสเดียวกัน จะไม่สามารถเข้าถึงได้จากคลาสที่อยู่ภายนอก มันก็บอกนะว่า internal internal ก็คือภายในอ่าก็คืออยู่ภายในอย่างเดียวนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าวิธีการเขียนเนี่ยมันเขียนกันยังไงนะมาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวให้เราเปิดนะครับตัว Visual Studio สองพันสิบเก้า ของเราขึ้นมานะครับ เราจะใช้ solution เดิมนะครับ ก็คือ solution ที่เป็น โอ โอ พี นะครับ ตัวเดิมในบทที่ สิบสอง ใครยังไม่เรียนก็กลับไปเรียนก่อนนะครับอ่ะทีนี้โค้ชจะขอตัดคลาสของบทที่ สิบสอง ออกไปนะครับ ก็คือจะเป็น car ใช่ไหมครับโค้ชอยากให้เห็นภาพก็คือเดี๋ยวเราจะจำลองว่าเป็นคิดในมุมของการแชร์ไฟล์แล้วกันอ่ะการแชร์ไฟล์เอ่อโค้ชจะสร้างแผนกนะครับคลาสที่เป็นแผนกมาทั้งหมดเนี่ยสองแผนกแล้วกันนะครับ ไม่ให้มันเยอะ เอาเป็นคลาสที่เป็นคลาสของ H เอช อาร์ Department นะครับอ่าเป็นคลาส เอช อาร์ Department แล้วก็อีกตัวหนึ่งโค้ชจะสร้างเป็นคลาสของ อะไรดีเอ่อเป็น sales นะครับ อ่า sales department อ่ามี class sales มี class เอช อาร์ อีกอันนึงก็ได้อ่ะ แอม ก็คือเป็น dev developer อ่ะ เป็น developer นะครับ อี อาร์ developer อ่ะทีนี้เอ่อ ในแต่ละแผนกเนี่ยจะมีไฟล์ที่ เอ่อ สี่ประเภท อ่ะสามประเภทพอก็คือเราจะออกแบบก็คือสามประเภท แต่ละแผนกเนี่ยมีไฟล์ที่เป็นสาธารณะ มีไฟล์ที่เป็น ใช้เฉพาะแผนกมีไฟล์ที่เป็นสามารถแชร์ให้บางแผนกใช้ อ่าเราจะออกแบบสามอย่างนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเซลล์ก่อน เซลล์เนี่ยเดี๋ยวโค้ชจะออกแบบ อันแรกก็คือ private นะครับ private string อันนี้จะเป็นไฟล์ที่เกี่ยวกับราคานะครับ อ่าเป็น sale price อ่าราคาขายนั่นเองนะครับแล้วก็นะ เป็นข้อมูลที่นะครับ อยู่ใช้กัน ภายในนะครับก็คือ private แล้วก็จะมีตัว protected นะครับ อันนี้จะเป็นไฟล์เดี๋ยวโค้ดขึ้นต้นไฟล์ดีกว่าจะได้ เป็นไฟล์นะครับไฟล์ sale price แล้วก็ไฟล์ sale อันนี้ protected string string ไฟล์ sale ที่เป็นอะไรเอ่ยที่เราจะให้ ฝ่ายบุคคลใช้ด้วยอ่ะเป็นไฟล์ที่ชื่อว่า อืม อ๋อถ้าจะให้ใช้ด้วยต้องเป็น public เป็นไฟล์ sale info แล้วกัน information อ่าเป็นไฟล์แบบ ทั่วๆไปเกี่ยวกับเซลล์นะครับ อาจจะเป็นโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นนะครับ ทีนี้ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ protected string อันนี้จะเป็นไฟล์ที่เอ่อเป็นอะไรดีอะ ไฟล์ protected เมื่อกี้ protected เราความหมายของเราก็คือ เอ่อ ใช้เฉพาะคลาส ที่เป็น เอ่ออยู่ภายในที่เป็นลูก เอาเป็นอะไรดีอะไรดี คุณสมบัติของ อืม ถ้าเป็นเซลล์ก็จะเป็นไฟล์ quotation อ่า เอาเอาย่อแล้วกันนะ คิว ที แล้วกันนะครับ ไฟล์ quotation โอเค แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือ internal string ตัวนี้จะเป็นใช้ได้ ภายในโปรแกรม แล้วก็สามารถที่จะเรียกนะครับเป็น internal ก็คือภายในคลาสใช้ภายในคลาสได้เหมือนกัน อันนี้จะเป็นไฟล์ที่ ชื่อว่า cell เอ่อเป็น อ่ะ พี อาร์ แล้วกันนะครับ อันนี้ cell cell quotation อ่ะ ทีนี้มันจะมีไฟล์ทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับ สี่ ตัวด้วยกัน คราวนี้เดี๋ยวโค้ชขอ copy เลย เราจะไปที่อีกแผนกหนึ่งก็คือ เอช อาร์ เอช อาร์ เนี่ย จริงๆเราเราเอาเยอะไปนะ อ่า developer เราไม่เอาดีกว่า เอาออกไปนะ เอาแค่นี้พอนะ อ่า ไฟล์ เอช อาร์ เนี่ยก็จะมีข้อมูลของ เอ่อ เอช อาร์ เป็น salary อ่า เงินเดือนนะครับ จะเป็นข้อมูลภายในก็คือ private นะครับ แล้วก็จะมีข้อมูล เอช อาร์ ที่เป็น employee ก็คือข้อมูลพนักงาน ก็คือตัวนี้จะ ทั่วไปนะครับ คนทั่วไปสามารถที่จะดูได้ ใครชื่ออะไร อีเมลอะไรนะครับ สามารถดูได้ แล้วก็ตัว protected อันนี้จะเป็นการ มี ข้อมูลภายในเหมือนกัน แต่ว่า สามารถแชร์ภายในกันได้นะครับ ก็จะเป็นคลาสลูก ยกตัวอย่างเช่น ไฟล์ calculate เอ่อไม่ไม่ เอาเป็นข้อมูล เอ่อขาดลามาสาย เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ leave ปะ เรียกว่า leave ไหม เอ่อ leave ออกจาก เราจะเอาแบบข้อมูล ลา ลาป่วยอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็ใช้คำว่า leave เหมือนกันนะ leave โอ้ leave อ่ะ เราเป็น leave แล้วกันนะครับ leave ก็คือข้อมูลการขาดลามาสายนะขาดลามาสาย แล้วก็ส่วน internal ตัวนี้ก็จะเป็น เอช อาร์ อ่ะตัวนี้เราทำแค่สอง สามตัวพอนะครับ ไม่อยากคิด ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวของไฟล์ตัวนี้นะครับ จะมีการแชร์หากันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีการใช้คุณสมบัติของการสืบทอดนะครับ เราก็จะสืบทอดไปหาเซลล์นะครับอ่าอันนี้คือ เอช อาร์ สืบทอดเอาคุณสมบัติที่สามารถใช้ได้นะครับของเซลล์นะครับ เอฟ สิบสอง เนี่ยก็คือตัว public นะครับ Cell Information นะครับ สามารถที่จะนำไปใช้ได้นะ ทีนี้เซลล์เองก็จะเอาข้อมูลของ เอช อาร์ มาได้เหมือนกันแบบนี้นะครับ ทีนี้เขาบอกว่า อ๋อ มัน อืม ไม่สามารถที่จะสืบทอดกันกลับได้นะครับ เพราะว่าไอตัวนะครับ เอช อาร์ เนี่ย สืบทอดคุณสมบัติของตัวเซลล์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะเซลล์เนี่ยไม่สามารถที่จะสืบทอด เอช อาร์ กลับได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าถ้าเกิดเราจะทำประกาศตัวเซลล์นะครับ Object ขึ้นมา เป็น cell Object นะครับ เท่ากับ new Cell นะครับ แล้วเราจะมาดูกันว่านะครับ Object Cell เนี่ยมีคุณสมบัติอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวโค้ชจะขึ้นต้นด้วยไฟล์ ทีนี้พอพิมพ์คำว่าไฟล์ขึ้นมาเนี่ยจะเห็นว่านะครับตัวเซลล์เนี่ยเห็นเฉพาะไฟล์ที่เป็น info information ก็คือ public กับ internal ก็คือเป็น cell พี อาร์ นะ cell พี อาร์ ก็คือเห็นเฉพาะสองตัวนี้นั้นคำว่า private หมายถึงว่าสามารถที่จะเรียกใช้จากด้านใน นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะดึงค่าของไฟล์ sale price ตัวนี้นะครับ เราจะต้องมีฟังก์ชันตัวหนึ่งที่เป็นลักษณะของ public string แบบนี้นะครับไว้สำหรับ get sale price นะครับอ่า get sale sale price ตรงนี้มันก็จะสามารถที่จะ return ค่าที่อยู่ด้านในออกไปได้นะครับ อ่ะอย่างนี้นะครับก็คือ return ตัวไฟล์นะครับ sale price ออกไปได้แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เซลล์เองเนี่ยก็เลยสามารถที่จะดึงจากฟังก์ชันตัวนี้ที่เป็น public นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองลองกดดูว่านะครับ dot get อ่าจะเห็นว่านะครับเราสามารถที่จะมองเห็นนะครับตัว get sale price นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะดึงค่านะครับตัวเซลล์ราคาขายออกไปเนี่ยนะครับ มันก็จะต้องผ่านฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะต้องการเซตค่าเราจะทำจะทำยังไง ก็ลักษณะเดียวกันนะครับ ก็คือเซตตัวเซตนี้ก็ต้องมีราคานะครับ อ๋อ โทษที file name เราอาจจะเปลี่ยนไฟล์นะครับ เอาไฟล์ก็ได้นะครับ ก็คือเป็นการเอ่ออันนี้ไม่ return นะครับ แล้วก็ void อันนี้ใครไม่ได้ดูนะครับ ตัวที่ผ่านมานะครับ เรื่องฟังก์ชันเนี่ยก็จะ method ฟังก์ชันเนี่ยก็จะมึนๆนะครับ ต้องกลับไปเรียนก่อน ก็เราก็เอาไฟล์เนี่ยเข้ามาเซตแบบนี้ได้ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะไปเซตตัว private ตรงๆแบบนี้ได้ เพราะนั้นเราจะต้องใช้วิธีการก็คือทำฟังก์ชันที่เป็น method ที่เป็น public แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะเซตค่าตัวที่มันเป็น private ที่อยู่ภายในนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็สามารถ call set ตัวนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบไฟล์ file path ที่เป็น string นั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นของตัวที่เป็นเซลล์นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่เป็น เอช อาร์ กันบ้าง เอช อาร์ object เอช อาร์ นะครับ เท่ากับ new อ่า new object ขึ้นมานะครับ อันนี้นะครับตัว object อ่า เอช อาร์ เนี่ย จะมีไฟล์กี่ตัวเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวไฟล์เนี่ยจะเห็นว่ามีไฟล์ employee ตัวหนึ่งมีไฟล์ sale information กับ sale พี อาร์ เห็นไหมครับว่าตัว เอช อาร์ เนี่ยสืบทอดคุณสมบัตินะครับของเซลล์มาด้วยนะครับ ที่เราเขียนตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่เป็นตัว internal กับตัว public นะครับ ก็จะสามารถที่จะมองเห็นได้ เมื่อกี้เราเห็นกี่ตัว จุดไฟล์นะครับ จะเห็นว่าเราเห็น สอง ตัวนะคือ Cell Information กับ Cell พี อาร์ นะ ซึ่งตัว Cell Information กับ Cell พี อาร์ ของเราเนี่ยจะเห็น สอง ตัวก็คือเป็นตัว public กับ internal นั่นเอง ส่วน protected กับ private ไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นการคุณสมบัติของการห่อหุ้มข้อมูลนั่นเองนะครับ ซึ่งการเข้าถึงเนี่ย มันก็จะเข้าถึงอีกแบบหนึ่งไม่สามารถเข้าถึงแบบตรงๆแบบนี้ได้ อย่างที่เราทำก็คือเป็นการเข้าถึงแบบทางอ้อมก็คือเข้าด้วยฟังก์ชันนะครับ อ่าทีนี้ เรื่องของนะครับบทที่สิบ อ่าบทที่ สิบสาม นี้นะครับเป็น เอ่อ encapsulation เนี่ยโค้ชก็จะอธิบายไว้ประมาณนี้ ซึ่งคุณจำไว้เลย สี่ ข้อตัว access modify เนี่ย internal public protected private สี่ ตัวนี้นะครับ ความหมายก็จะเป็นไปตามที่โค้ชได้อธิบายไว้นะครับสำหรับนะครับวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ในบทที่ สิบสาม ก็อยากให้ทุกคนฝึกแล้วก็ลองทำความเข้าใจในบทนี้นะครับ เพื่อไปต่อ โอ โอ พี นะครับ ในบทที่ สิบสี่ ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้โค้ชก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ